สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน วันนี้ช่างเล็กจะพามาดูวิธีการทดสอบลูกลอยไฟฟ้าแทงน้ำ ว่าเสียหรือไม่ ตัวนี้มีอาการแบบว่า น้ำล้นปากแท้งตลอดครับมันไม่ตัด นี่คือลูกลอยไฟฟ้า บ้านใดมีบ้านท่านผู้ชมบ้านใดมีแบบนี้ คงจะดูออกนะครับ นี่ตัวเขาเรียกว่าลูกลอยไฟฟ้า ควบคุมด้วยไฟฟ้า ตอนนี้เราจะมาทดสอบว่าลูกลอยเสียหรือไม่เราก็จะจับ สายทองแดงสองข้าง ให้มันมาบรรจบกัน หมุนสกรูนี้ออกหมุนน็อตนี้ออก ก็ แงะแงะแคะออกนะครับท่านผู้ชม มันอาจจะแข็งหน่อยครับ แต่ว่าท่านผู้ชมเข้ามาดูคลิปนี้ได้ความรู้แน่นอนนะครับ นี่ครับ นี่คือน็อตมันเป็นทองเหลืองนะครับ นี่ครับเราเอาสายเข้ามาจ้ำกันแบบนี้ แล้วเราก็จะให้ ไปเปิดสวิตช์ดูว่า ปั๊มมันหยุดทำงานไหม ถ้ามันหยุด แสดงว่าทำงานปกติ แต่ว่าถ้าปั๊มตัวนี้ มันยังทำน้ำปั๊มน้ำขึ้นมาข้างบนก็แสดงว่า ระบบไฟมีปัญหาครับ หรือว่า ลูกลอยตัวนี้มีปัญหาแน่นอน เดี๋ยวขออนุญาตลงไปก่อนครับเพราะว่ายืนอยู่สูงเหลือเกินครับท่านผู้ชมนี่ สูงลิบเลี้ยวเลย เดี๋ยวขออนุญาตท่านผู้ชมลงไปก่อนนะครับ เลยถ้าบอกให้เปลี่ยนนะ เปิดยัง ดูปั๊มทำงานอยู่ ลองใหม่อีกทีครับ เดี๋ยวต้องปิดปั๊มก่อนแป๊บหนึ่ง นี่ครับ เราถอดออกจากลูกไฟฟ้าเลย นี่เอามาประกบตรงนี้เลยเห็นเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับเอาตะขอเอาทองแดงมาเกี่ยวกันอย่างนี้ก่อนจะทำแล้วก็ปิดสวิตช์ไฟก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเอง นี่ครับ นี่เราก็จะตะโกนให้คนข้างล่างเปิด สวิตช์เพราะอันนี้มันอยู่ชั้น4นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ เปิด นู่นช่างมหาเดินไปเปิดแล้ว ทีนี้เราก็จะวัดไฟดูว่ามันมีไฟไหม นี่ครับ ไฟมา มีไฟ ปั๊มน้ำทำงานปกติครับ ทีนี้เราต้องไล่หาตัวไหนที่มันผิดปกติครับเพราะว่า ถ้าตัวนี้มันจ้ำกันแล้วปั๊มน้ำมันจะต้องหยุดทำงานทันทีนะครับท่านผู้ชม มาดูกันต่อไปครับว่าเราจะหาปัญหานี้เจอไหมท้าทายกับ ช่างเล็กมากๆเลยครับแบบนี้เราต้องหาให้เจอครับผม มืดมากครับนี่อย่างนี้เลยนี่ อันนี้คือ เราเอาออกจากกันครับท่านผู้ชม นี่ไงเอาเงี้ยงออกจากกันแล้ว ปั๊มน้ำเราเปิดแล้วครับตอนนี้ปั๊มน้ำหยุดแสดงว่าลูกลอยไฟฟ้าตัวนี้เสียครับตัวนี้ นี่เป็นการทดสอบและเทคนิคง่ายๆครับสำหรับที่ใครพอจะทำได้บ้างหรือว่ามีความรู้ แต่ว่าแนะนำพ่อบ้านแม่บ้านทั่วไปครับอย่าทำเองนะครับเพราะ ว่าระบบไฟนี้อันตรายมากเลยครับท่านผู้ชม ต้องให้ช่างทำเท่านั้นนะครับ ช่างที่ทำงาน เท่านั้นครับที่จะทำได้และรู้เรื่อง เพราะว่าถ้าคนธรรมดาทั่วไปทำแล้วอาจจะอันตรายกับตัวท่านเองนะครับ สำหรับวิธีการ ทดสอบหรือว่า เช็คลูกลอยไฟฟ้าเสียไม่เสียก็ทำแบบกันแบบนี้วิธีง่ายๆครับเพราะ เราไม่ต้องใช้เอาแอมมาจับครับเอาแอมจับก็ได้ครับท่านผู้ชมไม่ยากครับ แต่แบบนี้เป็นภูมิปัญญาของช่างเล็กเองครับง่ายๆ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจกันตลอดแล้วทีนี้เรารู้แล้วว่าวาล์วไฟฟ้าตัวนี้เสีย เราก็จะไปซื้อมาเปลี่ยนใหม่ครับไปเปลี่ยนดูวิธีการเปลี่ยนกันเลยครับ แล้วเดี๋ยวจะให้ช่างเล็กตอนนี้เขาเปิดอยู่นะครับท่านผู้ชมเราเช็คดูเรียบร้อยแล้ว มันจะต้องเส้นหนึ่งมีไฟเส้นหนึ่งไม่มีไฟมันถึงจะถูกต้องแต่ถ้ามีไฟสองเส้นเลยมันไม่ถูกต้องนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะวัดให้ดูนะครับว่าเส้นไหนมีไฟ ถ้าเกิดมีไฟสองเส้นนั้นคือปั๊มน้ำเราผิดปกตินะครับ แต่ถ้ามีเส้นหนึ่งเส้นใดมีไฟ นั่นคือปกติเอาเส้นนี้ก่อน อันนี้ไม่มีไฟ ไม่ดัง เอาเส้นดำ เส้นนี้มีไฟแสดงว่า ปั๊มน้ำระบบไฟปกติครับอยู่ที่ ลูกลอยไฟฟ้า ตัวนี้เสีย เราจะเปลี่ยนกันครับไป
นี่แหละมันคือตัวเดียวนี่แหละ เวลาน้ำไม่ตัดก็ท่วมล้นเลยคราวนี้
จับเชือกไว้ จับข้างล่างไว้ดิ จับไว้ ขาดแรง อันนี้คือของเก่า ลงไปเลย
โอ้แต่ที่เขาเนี้ย
หมุนเข้าไป จนกว่าจะสุดไปเรื่อย สุดแล้วดึงหัวออก โอเค เราก็จะเข้าสายตามเดิมครับท่านผู้ชมเนี่ยตัวนี้ B1 กับ B2 อย่าไปเข้านะครับ นี่ อันนี้ B1 อันนี้ B2 อันนี้ห้ามเข้า เพราะเราใช้ระบบเต็มตัดอันนี้2ระบบนี้คือแห้งตัด เข้า2ตัวที่เป็นน็อต เอาเส้นไหนเข้าไหนก็ได้นะครับ เข้าสีไหนก็ได้นะครับท่านผู้ชม สีไหนตามสีอะไรก็ได้ แล้วแต่เลย เพราะมันไฟสองสายมันไม่ หมุนกลับข้างอยู่แล้ว <coughs> เอาลูกลอยสีส้มมา แตกป่ะ
แตกแต่ใช้ได้
มา ร้อยเข้ามา ร้อยปลายเชือก
อันไหนอันหัวล่าง
ร้อยไหนก็ได้
เออเชือกอย่างนี้หาซื้อที่ไหนนะ
มันมีแมงกับนี่เลย
มันมาด้วยกัน
ไม่ผมจะซื้อแบบยาวๆเลยอะเส้นเดียวเนี้ย
ร้านทำชัยไงทวีชัยอะไร มี
มันแช่น้ำได้นาน
แล้วเราก็มัดลูกถ่วงแบบนี้ครับ เอาถือเนี่ย เราต้องดูด้วยนะ อันนี้จุกมันเปิดไม่ได้อะให้มันอยู่ข้างล่าง จุกที่มันเปิดได้ให้มันอยู่ข้างบน มันเปิดกรอกน้ำได้ ดูกล้องด้วยเห็นเปล่า
เห็น
วิธีการมัดลูกถ่วงครับให้มันเรียงกันแบบนี้นะครับ โดยเราจะเอาตัวบนตัวนี้ตัวตั้งระดับน้ำ พอเรามัดอันนี้คือตัวอย่างแล้วก็จะเอาลงไปข้างล่าง ดูว่าน้ำระดับไหน สูงไปก็เอาลงหน่อย ลงอีกสัก10 เซน แล้วก็จะไล่เชือก ตัวนี้ลงมานี่ แล้วก็จะไล่เชือก ให้มันหลวม ประมาณนี้ นี่ก็ทำเหมือนเดิม ประมาณนี้ เอาลงไปใหม่ ดูระดับน้ำ พอได้ ระดับนี้พอไหมน้ำ
แบบไหนก็ได้ครับ
เนี่ยประมาณนี้
ครับผม
พอไหม
ครับ
ถ้าไม่ได้ก็มาตั้งใหม่ได้นะตั้งนี้เป็นไหม
เป็น ที่พักอยู่ไกลป่ะที่
เคหะ
โอเค
ไปเปิด เขาบอกให้ปิดนะ
ใครขึ้นมาปะ
ไม่ต้องแล้วรอข้างล่างเลย
เอาอะไรลงมานะ
ตอนนี้เปิดปั๊มแล้วครับ ข้างล่างนี่มืดมากครับท่านผู้ชม นี่ครับน้ำมาแล้ว เราจะลองยกสายไวดูนะครับท่านผู้ชม นี่ เนี่ยให้มันต้องแป๊ก แป๊กแล้ว หยุด ดึงปล่อยลงไป ทำงานยก หยุด ดึง โอเคทำงานปกติ นี่เป็นวิธีการ เปลี่ยนลูกลอยไฟฟ้าครับง่ายๆครับขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับที่นี้ขอลาไปก่อนครับ สำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาแล้วนะครับรอ นานๆเลยครับไม่นานนะครับ สัก 3-4 วันนะครับเดี๋ยวช่างเล็กตามไปแน่นอนครับ นี่ครับ ปิดฝาเสร็จงาน นี่ฝา เสร็จสำเร็จ จบงาน ขอบคุณอีกครั้งครับ